อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผม MonDEV นะครับ วันนี้จะมา ให้ดูหน้ากากแปลกๆนะครับ ที่ยังไม่เข้าไทยหรือยังไม่มีนะครับ อ่า ไปดูกันเลยนะครับ อืม อ่ามาดูมาดูเลย อ่า นี่หน้ากากนะครับ อ่า มีตัวไหนที่ยังไม่ได้เข้าเข้าไทยบ้างนะครับ ดูเลยนะครับโหสีสันหลากหลายเลยนะครับ โหหน้ากากงูอันนี้ โหอุ้ยหน้ากากอะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ยชิน่าเลดมาร์โหหน้ากากครึ่งเดียวมันหน้ากากนักมวยปั้มเลย อ่าเลื่อนลงมา โอ้โห มีหน้ากากอันนี้ด้วย โอ้โห มีหน้ากากตัวละคร PB ด้วย โอ้โห อะไรเนี่ย เอกอภอเฮ้ยอ่านว่าอะไรวะ ไม่รู้เรื่อง อืม มีแต่หน้ากากอ้ายหน้ากากอบังเหรอวะเนี่ย โอ้โห มีหนวดด้วย ขอเลื่อนลงมา อ่า มาดูกันเลย ดู ดู โอ้โห แต่ละหน้ากากนี่ อืม หน้ากากอะไรวะเนี่ย โอ้โห มีอันนี้ด้วย โอ้โห สวยๆทั้งนั้น หลากหลายสีสัน หอย อะไรหน้ากากอะไรวะเนี่ย หน้ากากน้ำเหรอ ทำไมเป็นสีฟ้าอย่างงี้วะ เอ้ย เค หน้ากากซอมบี้ โอ้โห เหมือนคนเลยว่ะ โห หน้ากากแกะ โอ้โห ปวดหัวเลยแต่ละอัน โอ้ หน้ากากไดโนเสาร์นะครับ T-Rex Headgear เฮ้ย อ่า อ่านว่า Headgear มั้ง หน้ากากนี้ก็หน้ากากแถวบ้านเราเดิมๆ อ่า มา อ่า ไปเลื่อนลงดูข้างล่างๆกัน อืม อ่า โอ้ หน้ากากนี้ก็แถวบ้านเราละ อืม โห หน้ากากเสือสีขาวด้วย เฮ้ย ใส่โชว์เลย โอ้โห นี่ สวยสวย ได้อยู่ มาร์ทไทเกอร์ ดูลัก เฮ้ย ดีลักดิ โห อันนี้อะไรเนี่ย ใส่ได้เหมือนกัน มาสเคลชั่นนะ อืม โอ้ย หน้ากากแล้วเนี่ย โหดว่ะ อ่า อันนี้ก็หน้ากากอะไรดำๆ อืม หน้ากากโจ๊กเกอร์ จมูกแดงเลย ให้มีลายบราซิลอยู่ข้างบนหัวด้วย หน้ากากอะไรเนี่ย ครึ่งเดียว อ้าย หน้ากากไม่มีหน้า กากอะไรมาเนี่ย อ่า อ๋อ แต่ละอัน อ๋อ นี่ก็หน้ากากฮาโลวีนนะ ถ้าจำไม่ผิด อ๋อ โห หน้ากากนั้นสีเหลืองเลย อ๋อ หน้ากากแต่ละอัน อ่า หากชอบใจก็ฝากกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับ อ่า สำหรับวันนี้ก็ขอตัวแค่นี้นะครับ อ่า สวัสดีครับ